สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดเวลา 2:15 น.ถึงเวลา 4 นาฬิกา จากเวทีมวย3อ้อมน้อยคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบร่างทางด้านนันดินโยสอบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้านไก่ป่าวออุตชาชกเวทน้ำหนัก101 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดไปรองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชรสุวรรณสอสราวุธพบกับทางด้านพระเดชศึกตอแย้มสวนชกเวทน้ำหนัก116 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านซันโวทีเด็ด99พบกับทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ชกเวทน้ำหนัก132 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านดาวเด่นลูกบ้านใหญ่พบกับทางด้านเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมชกเวทน้ำหนัก101 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก PY24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้สมาชิกอย่าลืมเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @PY24 มวยพักยก PY24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก PY24 เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมจะมาชี้แนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมาแล้วนำมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาอาจจะถูกบ้างผิดบ้างหรือว่าถูกหมดผิดหมดก็ได้นะครับขอสมาชิกดูรูปเกมการชกจริงบนเวทีเป็นหลัก เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่ที่ 1การสดเป็นการพบร่างทางด้านนันดินโยสอบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้านไก่ป่าวออุชาชกเวทน้ำหนัก101 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนันดินโยสอบุญมีฤทธิ์หรือด้านนันดินโยสารวัตรจีรศักดิ์อายุ 16 ปีนักชกจากสุราษฎร์ธานีสูง 156 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ทางด้านนันนิโยนะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับอาวุธนอกพอใช้ได้เตะต่อยหนักแรงหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านปูรมเกียรติอำนาจที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกเอาชนะคะแนนด้านดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินไก่ป่าวออุตชาอายุ 15 ปีนักชกมาจากอุบลราชธานีสูง 156 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวออุชาทางด้านไก่ป่าครับเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายคล่องแคล่วจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดหัวจิตใจมั่นคง2ไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านเพชรบัวทองต่อแย้มสวนที่เวทีมวยไทย เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนด้านยอดโพทองพอหลักบุญที่เวทีมวยนาชาติหลังสิต มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับนันนิโยนักชกรุ่นพี่ ประเภทนะครับทรงมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธที่ถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงปอดใหญ่ปลาแรงการยืนเล่ปลายมั่นคง หน้าเสือตัวเงินดีนะครับสำหรับค่ายสอบุญมีฤทธิ์ครับที่เวทีมวย3อ้อมน้อยคู่ขี้สูสีมาค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ไม่มีเป็นรองใครนะครับชั่วโมงนี้ที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนทางด้านฝ่ายเงินไก่ป่านักชกรุ่นน้องทีมเยือนเป็นทางด้านศึกเพชรยินดีนะครับฟอร์มการชก3ไฟล่าสุดชนะ2แพ้1นะครับ ทรงมวยทางมวยเพศมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่ว ความเป็นมวยเนี่ยดูว่าจะดูดีกว่านะครับอาวุธจะหลากหลายกว่าคู่ชกนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่1มวยคู่นี้นะครับถ้าเกิดชกแค่2นาทีนะครับคิดว่าน่าจะชก2นาทีนะครับดูว่าทางด้านไก่ป่าอาวุธต้นๆนะครับจอกได้หลากหลายคล่องแคล่วกว่าหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยนะครับดูดีกว่าต้นๆนะครับจังหวะดักเตะดักแทงน่าจะออกนำไปก่อนตามทรงมวยและทางมวยครับสมาชิกเข้าไปทางด้านไก่ป่าก่อนครับถ้าชก2นาทีด้วยดูว่าได้เปรียบอีกครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายระยะยาวบทเบียดแล้วไปแล้วทางด้านไก่ป่านะครับยืน ทางด้านไก่ป่ายืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วนะครับอย่าชกทรงตั้งรับมากอย่าเน้นปั้มเข่าในมากนะครับชกในรูปเกมตัวเองถนัดนะครับดันเตะดันแทงใช้หลักเหลี่ยมสมองมวยสู้นะครับดูดีกว่าจะชนะนันนิโยสอบุญมีฤทธิ์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชรสุวรรณสอสราวุธพบกับทางด้านเผด็จศึกต่อเยี่ยมส่วนชกเวทน้ำหนัก116ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรสุวรรณสอสราวุธหรือด้านเพชรสุวรรณบางมัดคลองตันหรือชื่อเก่าคือเพชรกฤษณะกบวัสดุพันธ์อายุ29ปีนักชกมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง160เซนติเมตรทางด้านเพชรสุวรรณนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเก่าเกมนะจังหวะดักเตะดักแทงเท่านี้หมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนับเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่5ทางด้าน เทพสั่งปราบแกวินมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกยกที่4ด้านเทพคามินธนพลรีสอร์ทที่เวทีมวย3อ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเผด็จศึกต่อแย้มสวนหรือชื่อเก่าคือก้องสยามสอมงคลการช่างอายุ22ปีนักชกจังหวัดกาฬสินธุ์สูง163เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนทางด้านเผด็จศึกนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจมั่นคง2ไฟล่าสุดมีชนะน็อกยก3ด้านพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดเอาชนะน็อกยก3ด้านเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสุวรรณนักชกรุ่นพี่เก่าเกมอายุมวยมากกว่าเอาจริงมากกัน 6-7 ปีกระดูกมวยชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีกว่าประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหมัดศอกอ่อนรุนแรงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีมีลูกเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายแต่ตัวนักมวยเองทางด้านเพชรสุวรรณครับฟอร์มการชกเอาแน่เอานอนไม่ได้มาตรฐานการชก บางไฟก็มาสู้นะบางไฟโดนอาวุธก็มีทิ้งตัวเลยครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินเผด็จศึกนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดชนะน็อกติดต่อมา4ไฟรวดหลังจากหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานครับร่วม3ปีเต็มกลับมาภาคนี้นะฟอร์มดีมากครับชนะติดต่อมา4ไฟรวดเป็นการชนะน็อกทั้ง4ไฟครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องซ้ายทั้งแถบหมัดศอกอ่อนรุนแรง แต่การกลับมาชกนะภาคนี้นะครับทั้ง4ไฟยังไม่เคยครบ5ยกเลยต้องดูว่าการยืนไล่ปลายจะเป็นอย่างไรครับถ้าเกิดชกเกมระยะยาวครบ5ยกครับสรุปการขอวิจารณ์คู่ที่2รองคู่เอกส่วนตัวผมดูว่ารูปเกมการชกของมวยคู่นี้ครับน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกอาวุธกันสนุกทั้งคู่ใช้หมัดและศอกได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับใครพลาดโดนใครมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยแต่เกมระยะยาวบทเบียดและอาวุธไปแล้วส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านเผด็จศึก ต่อแย้มส่วนครับดูว่าอาวุธท้ายจะออกได้หนักได้แรงกว่ามาตรฐานการชกดูดีกว่าโดนต่อโดนครับลูกบู๊ลูกสู้ธาตุมวยพิชิตใจจะมั่นคงกว่าการยื้อไป น่าจะดูดีกว่าครับสภาพร่างกายช่วงนี้ชั่วโมงนี้นะครับ ดีกว่าแน่นะครับกำลังมั่นใจฟอร์มสดครับจะบทเบียดชนะเพชรสุวรรณสอสราวุธไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านซันโวทีเด็ด99พบกับทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ชกเวทน้ำหนัก132ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงซันโวทีเด็ด99หรือด้านซันโวบูมเด็กเซียนหรือชื่อเก่าคือเทพบุตรนาย่าปาร์ควิวขอนแก่นอายุ23ปีนักชกจังหวัดขอนแก่นสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99ทางด้านซันโวนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวนะทรงมวยฝีมือผสมเข้าเอากับเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกอ่อนรุนแรงเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงศอกระประชิดอ่อยดีหัวจิตใจสู้ดีมีลูกตลอด2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านเพชรผาแดนจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนด้านเดือนจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อยนะครับแบบ4ยกเนี่ยเป็นต่อหลายช่วงตัวนะครับมาพลิกแพ้ยกที่5นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ถึงด้านวูคองเกียรติจำรูนอายุ20ปีนักชกมาจังหวัดปทุมธานีสูง173เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์จังหวัดปทุมธานีทางด้านวูคองนับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวนับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงมาศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์ที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านสุภชัยเล็กนิ่งซับใหญ่ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงซันโวนักชกรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับชื่อเสียงมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดูดีกว่าอายุมวยมากกันอาจริงมากกัน 3-4 ปีทรงมวยทางมวยนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงมาสอรุนแรงอาวุธที่ถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคง ส่วนทางด้านฝ่ายเงินวูคองนักชกรุ่นน้องรูปร่างช่วงชกได้สูงลอยกันนิดหน่อยนะครับประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงเข่าในแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคง ชกที่เวทีมวย3อ้อมน้อยนะครับทางด้านวูคองถือว่าเป็นนักชกที่น่าเสือและตัวเงินดีนะครับคู่ขี้สูสีมาค่อนข้างแพ้ยากอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับทางด้านวูคอง สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่3คู่เอกนะมวยคู่นี้ประเภทมวย สูงยาวอุดครบเครื่องนอกได้ในดีด้วยกันทั้งคู่นะครับดูว่ารูปเกมการชกในต้นๆน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกอุดกันสนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันตลอดนะครับผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายการยืนระยะท้ายๆนะครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านซันโวทีเด็ด99ดูว่าท้ายๆนะครับเอาจอกได้หนักได้แรงกว่าเข่าในจะแข็งแรงกว่านะครับลูกบู๊ลูกสู้ ประสบการณ์นะครับลูกเก่าเกมมีมากกว่าช่วงหลังต่อยเวทใหญ่นะเวทปะทะดูว่า103 ปอนด์เต็มเวทฝ่าด้วยนะครับบทเบียดไปแล้วดูดีกว่าจะชนะวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่สุดท้ายการสดนะคู่ท้ายการสดเป็นคู่ที่4นะการสดหลังคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านดาวเด่นลูกบ้านใหญ่พบกับทางด้านเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมชกเวทน้ำหนัก101 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงดาวเด่นลูกบ้านใหญ่อายุ15 ปีนักชกมาจากกรุงเทพมหานครสูง155 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชพันธ์ทางด้านดาวเด่นนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงดีเข้าในล็อกรัดมาตีดีแข็งแรงหัวจิตใจสู้ดีมีลูกตลอด2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านพลอยเงินอาศึกมวยไทยที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านนันนิโยสอบุญมิริตที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแบบดูว่าอาวุธไม่แพ้นะแพ้บรรยากาศและเสียงเชียร์ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินนะเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมอายุ15 ปีนักชกมาจังหวัดสงขลาสูง155 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสะพานเคียนยิมจังหวัดสงขลาทางด้านเพชรเอกน้อยนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมืออาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหัวจิตหัวใจมั่นคงไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับเอาชนะคะแนนด้านเพชรวังหินป่วยบางคอแหลมที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้นะครับถือว่ามวยเด็กนะครับเวทน้ำหนักที่ชกไว้นะครับ เวทน้ำหนักที่ลงไว้ในใบรายการ100 ปอนด์ครับตามใบจริงนะครับแต่วันชกผมคิดว่าน่าจะชกกันที่เวทน้ำหนักประมาณ 39-40 กิโลกรัมเท่านั้นครับน่าจะยังไม่เต็ม100 ปอนด์ด้วยกันทั้งคู่และน่าจะชกเพียงแค่2นาทีพัก2นาทีนะครับ นักชกด้านฝ่ายแดงดาวเด่นลูกบ้านใหญ่มาชกให้แฟนมวยนะครับได้เห็นแล้วหลายไฟประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนซ้อมอยู่ค่ายมวย สอเตชพันธ์ครับการทำมวยดีมีมาตรฐานแฟนมวยการเชื่อถือนะครับส่วนทางด้านเพชรเอกน้อยเพิ่งจะมาชกให้เห็นครับที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองที่เวที มวยฐานอากาศดอนเมืองเพียงไฟเดียวเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดี แต่ชื่อเสียงการผ่านมวยในเวทีมาตรฐานเมืองกรุงดูว่าเป็นรองทางด้านดาวเด่นนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่ 4 การสดมวยคู่นี้ดูว่ารูปเกมการชกน่าจะออกมาสนุกครับในยกต้นๆแรกอาวุธกันสนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันนะผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมระยะยาว การยืนระยะไปปลายส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้าน ดาวเด่นสอเตชพันธ์หรือด้านดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะครับดูว่าทิศทางนะครับอาวุธจอกได้หนักได้แรงกว่าคุ้นเคยบรรยากาศเสียงเชียร์คุ้นเคยสนามมากกว่านะครับรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายนะครับบทเบียบแล้วดูดีกว่าจะชนะเพชรเอกน้อย สะพานเคียนยิมไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับ คู่ที่1การสดผมเลือกชอบด้านไก่ป่าวออุรชาทรงมวยทางมวยนะครับดูได้เปรียบอาวุธหลากหลายฝ่ายนะครับต้นๆดูดีกว่าถ้าชก2นาทีด้วยนะครับดูดีกว่านะครับไปปลายไม่ยุบไม่ย่นจะชนะนันนิโยสอบุญมีฤทธิ์ไปได้แบบสนุกคู่ที่2ครับเลือกชอบด้าน พระเดชศึกต่อแย้มสวนดูว่าสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ครับดูดีกำลังมั่นใจความการชกสดครับ อาวุธที่ท้ายจอกได้หนักได้แรงกว่าบทเบียบแล้วดูดีกว่าจะชนะเพชรสุวรรณสอสลาวุธไปได้แบบสนุก คู่ที่3นะคู่เอกเลือกชอบด้านซันโวทีเด็ด99นักชกรุ่นพี่ดูว่าที่ท้ายนับการยืนระยะมั่นคงฝ่าเวทหนักชกเต็มเวทใหญ่กว่าอาวุธที่ท้ายจอกได้หนักได้แรงกว่าบทเบียบแล้วดูดีกว่าจะชนะวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ไปได้แบบสนุกคู่ที่4นับเลือกชอบด้านดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ซ้อมอยู่ค่ายมวยสอเตชพันธ์ดูดีมีมาตรฐานกว่าคุ้นเคยเป็นกาดเสียงเชียร์คุ้นเคยเวทีมวยสามอ้อมน้อยมากกว่าบทเบียบแล้วดูดีกว่าจะชนะเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดครับติดดาวประจำวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ศึกจ้าวมวยไทยครับผมเลือกชอบมาสมาชิก1คู่ผมเลือกชอบไปที่คู่ที่2การสดเลือกชอบด้านพระเดชศึกต่อแย้มสวนนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดครับอยู่ช่วงกำลังมั่นใจ กล้าออกอาวุธนับบทเบียบแล้วอาวุธออกที่ท้ายหนักแรง มาศอกออกได้แม่นออกได้คมนับลุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะครับไปปลายก็ดูว่าอาวุธหนักแรงกว่ามาตรฐานการชกก็ดูดีกว่านะครับบทเบียบแล้วจะชนะเพชรสุวรรณสอดสราวุธชอบด้านเพชรเดชศึกต่อแย้มสวนเป็นมวยดาว ตัวที่1นะครับประจำศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่15 กุมภาพันธ์ สำหรับสมาชิกท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อให้ผมมีขวัญกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมครับ